ข้อ 2 เขาให้ A B C เป็นเซต แล้วถามว่าข้อใดถูกต้องนะ ก็มาดูข้อกอไก่ก่อน A intersect B ก็คือบริเวณที่ซ้อนทับกันระหว่าง A กับ B ก็จะหมายถึงส่วนที่แรงเงานี้นะ A union B union C ก็คือเอา 3 วงนี้มารวมกัน ก็จะได้เป็นรูปนี้นะ intersect เนี่ยก็คือหาส่วนซ้ำ ก็จะเห็นว่า 2 รูปนี้มีส่วนที่ซ้ำกัน ก็คือบริเวณนี้นะ intersect กันก็จะได้เป็นรูปนี้ แล้วเอา A ตั้งลบ ก็คือเอาวง A มาหักออกด้วยส่วนที่อยู่ในนี้ ก็จะเหลือส่วนที่แรงเงาตามรูปนี้นะ ก็ฝั่งขวา A ลบ B ก็คือเอาวง A มาหักออกด้วยส่วนที่อยู่ใน B ก็จะเหลือส่วนที่แรงเงาตรงนี้นะ ก็จะเห็นว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมีส่วนที่แรงเงาเป็นรูปเดียวกันเลยนะ เพราะฉะนั้น 2 เซตนี้ก็เท่ากัน เพราะฉะนั้นกอไก่ก็ถูกต้องนะ ขอไข่เขาถามว่า power set ของเซตนี้เท่ากับ power set ของเซตนี้จริงไหม เราก็จะมาดูก่อนว่า 2 เซตนี้แทนบริเวณไหนนะ ก็ตัวนี้คือเอา A ตั้ง แล้วหักออกด้วยส่วนที่อยู่ใน B union C B union C ก็คือบริเวณนี้นะ หักออกจาก A ก็จะเหลือบริเวณนี้นะ ส่วนฝั่งขวา A ลบ B ก็คือเอาวง A มาหักออกด้วยส่วนที่อยู่ใน B ก็จะเหลือส่วนนี้ แล้วเอาส่วนนี้มาหักต่อด้วยส่วนที่อยู่ใน C C เนี่ยก็คือวงนี้นะ เพราะฉะนั้นส่วนเล็กๆตรงนี้จะถูกหักทิ้ง ก็จะเหลือบริเวณที่แรงเงาตามรูปนี้นะ ก็จะเห็นว่าเซตนี้กับเซตนี้เนี่ยมีส่วนที่แรงเงาเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้น 2 เซตนี้ก็เท่ากันนะ ถ้าเซตมันเท่ากัน power set ก็จะเท่ากันด้วยนะ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็ถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็กอถูกขอถูก ตอบข้อ 1 นั่นเอง